เปิดฤดูกาลแอปเปิลอาโอโมริต้อนรับปี สองพันยี่สิบสาม แพตตี้ชวนคนไทยลิ้มลอง เปิดฤดูกาลแอปเปิลอาโอโมริเรียบร้อยแล้ว ล่าสุดสมาคมความร่วมมือแอปเปิลจังหวัดอาโอโมริประเทศญี่ปุ่น จัดงานแถลงข่าวแนะนำแอปเปิลอาโอโมริต้อนรับปี สองพันยี่สิบสาม ภายใต้ชื่องานอาโอโมริแอปเปิล Unwrap the Story Behind เพื่อให้คนไทยที่ชอบทานแอปเปิลได้รู้จักแอปเปิลอาโอโมริจากประเทศญี่ปุ่นมากขึ้น อีกทั้งได้ลองทานแอปเปิลที่มีคุณภาพสูง และรสชาติอร่อยกว่า เก้า สายพันธุ์ได้แก่ ฟูจิ โอรินคินเซ ซันฟูจิ เซไกอิจิ โทกิ ชินาโนโก มูสึ และมิเกสึ โดยในงานได้รับเกียรติจากนักแสดงสาวแพตตี้ อังสุมาริน จิรภักดิ์ศักดิ์เมธา มาร่วมงานณ สแตนด์เซ็นทรัลพอยท์ เทอร์มินอล ทเวนตี้วัน สำหรับผู้ที่สนใจสามารถหาซื้อแอปเปิลอาโอโมริได้ที่เซ็นทรัลฟู้ดฮอลล์ ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ต และฟู้ดแลนด์ซูเปอร์มาร์เก็ต วางจำหน่ายตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนไปจนถึงเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสาม และในปี สองพันยี่สิบสาม บางสายพันธุ์อาจมีจำหน่ายถึงเดือนเมษายน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่จุดจำหน่ายแอปเปิลอาโอโมริ หรือติดตามข้อมูลได้ที่ เฟซบุ๊ก อาโอโมริแอปเปิลไทยแลนด์ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ งานวันนี้นะคะก็เป็นงานเอ่อเปิดตัว แอปเปิลอาโอโมรินะคะทั้งหมด เก้า สายพันธุ์เลยก็คือใครที่ชื่นชอบนะคะแอปเปิลของญี่ปุ่นก็อยากให้ลองมาทานกันได้นะคะคือจะบอกว่าอร่อยทุกสายพันธุ์เลยแล้วแต่ละสายพันธุ์เนี่ยก็มีเอกลักษณ์ของของแต่ละสายพันธุ์ไม่เหมือนกันรสชาติก็จะไม่เหมือนกันแล้วในเรื่องของแบบเอ่อการดูแลใช่ไหมคะก็แบบโอ้โฮพิถีพิถันมากกว่าจะออกมาเป็นแอปเปิลลูกหนึ่งค่ะอืม
แล้วความพิเศษของแอปเปิลอาโอโมริคืออะไรบ้างคะ
ค่ะ เพราะว่าเรื่องของการดูแลค่ะคือแต่ละสายพันธุ์คือมีการดูแลพิถีพิถันมากจริงๆมีการเก็บความเย็นก่อนที่จะส่งมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบคือเนื้อแอปเปิลเขาจะแบบฉ่ำมากคือตัดกินออกมาแล้วแบบคือแบบเขาเรียกว่าไงคือเนื้อแน่นๆจริงๆอะค่ะอืม
อืมแล้วก็เห็นว่าเคยไปเมืองอาโอโมริมาแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็ตอนประทับใจอะไรบ้างคะที่นั่น
โอ้โฮที่นั่นประทับใจเยอะมากนะคะเพราะว่าเหมือนเป็นจริงๆเหมือนเป็นเมืองที่เพราะว่าช่วงนั้นที่แพทไปอะคนไทยแทบยังไม่ค่อยรู้จักแล้วก็จะเป็นเมืองที่น่ารักมากแบบคนก็จะน้อยๆมีเป็นฟาร์มเป็นสวนเสียส่วนใหญ่อะค่ะแล้วเราก็มีโอกาสได้ได้ไปเก็บแอปเปิลแล้วก็ได้ทานที่ที่สวนเลยอะไรอย่างเงี้ยก็แบบดีมากค่ะ
อย่างฮันนีมูนเห็นว่าจะไปญี่ปุ่นเนี่ยจะมี plan ไปที่นั่นไหมคะ
เอ่อไม่รอบนี้น่าจะไปฮอกไกโดค่ะ
อืม
อืม
แล้วก็ได้ลองชิมวันเนี้ยค่ะชอบสายพันธุ์ไหนมากที่สุดคะ
ที่ลองใช่ไหมคะชอบโอริงค่ะแล้วก็ชอบซันฟูจิอืมก็จะแบบหวานฉ่ำแอบอมเปรี้ยวนิดนึง
ค่ะเออถ้าว่าคนที่อยากมามาหาซื้อแอปเปิลอาโอโมริซื้อได้ที่ไหน
อืม ค่ะก็ซื้อได้ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเลยค่ะที่ท็อปที่เซ็นทรัลนะคะแล้วก็ที่เอ่อฟู้ดแลนด์ค่ะ
อยากให้ฝากถึงคนที่ชื่นชอบอาโอโมริให้มาช่วยให้อุดหนุนนะคะ
ได้ค่ะก็อย่างที่บอกนะคะถ้าเกิดว่าใครแบบว่าอยากลองหรือยังไม่มีโอกาสได้ลองหรือใครที่ลองแล้วนะคะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เอ่อแอปเปิลอาโอโมริเข้าแล้วนะคะก็จะเข้าแค่ช่วงหนึ่งแหละเพราะว่าเป็นเรื่องฤดูด้วยใช่ไหมคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะ